สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะนี่ มาเก็บพุทราอีกแล้ววันนี้ ให้ดูท้องนา ข้าวก็สวยสวย ข้าวเขา
อันนี้
เราจะมาเก็บพุทรากันวันนี้
สาม
นี่ค่ะ ข้าวเขาสวยมาก
เฮ้ยไม่ใช่สี่สาม สี่เจ็ด
ว่าสี่เจ็ดเหรอ
สี่เดือนที่สามเดือน
ข้าวเขามีแต่รวงดูสิ มาเก็บพุทรากันนะคะวันนี้ พุทราที่หล่นๆเนาะ เจ้าของให้มาเก็บ มาเที่ยวสวนพุทราอีกแล้ว เดี๋ยวมากินพุทรากันว่ารสชาติมันอร่อยไหม เจ้าของกำลัง สอยอยู่ค่ะ นู่น เห็นข้าวแล้วเขาเห็นข้าวเขาสวยมากเลยมีแต่รวงดูสิเพื่อนๆดู ทำเป็นเกษตรผสมผสานทำนาข้าวด้วยแล้วก็ สวนสับปะ สวนพุทรา
อันเนี้ยเหรอ นู่นนู่น
นี่
หมาจะกัดหนูไหมนี่
ไม่กัดไม่กัดอ่านะ
เพื่อนๆดูพุทราเขา
ไม่กัด อ่าน
พี่กลัวหมาอยู่ไป
เดี๋ยวให้กินเลยว่ะเป็นยังไง
อ่าน
กลัวใครกลัวมันนะ
อ่านนะ
พุทราเขา
ไปกินเก็บไปเชื่อมกินเอาไปกินกระสุกกันเลย
เออหนูเวลาไอ้มนมันชวนหลายทีแล้วล่ะว่ามาซื้อพุทรากันหนูก็จะ
สามรส อร่อยมากเลยค่ะ
กินได้เก็บกินเลยนะเก็บกินเลยนะ
อืม เนี่ยค่ะ
จะเก็บอันโลนเราเก็บอันข้างบนต้นน่ะกินเลย
อืม เดี๋ยวแอบส่องคนมาเก็บลูกพุทรา <laughs> อันนี้ มันหล่นเต็มเลยค่ะเนี่ยเต็มเลย
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะมาเก็บพุทราไปเสื่อมกัน
<laughs> เนี่ยมาเก็บพุทรา
วันนี้ยายจำเรียงมาเก็บพุทราไม่เย็บผ้าแล้ว
ไปตากแห้ง <laughs> วันนี้มาเย็บผ้าแล้วมาเก็บพุทรากัน
ไว้ให้ยายหนูดูสิเดี๋ยวมันเต้นอีกแม่งานนี้
ไม่รู้มัน
เพื่อนๆดูพุทรา
ต้องถามหลานก่อน
โคนต้นมันหล่นเต็มไปหมดเลย
แต่แถวนี้เขาก็ปลูกกันนะแต่ไม่ใช่สามรสนะ
ไอ้หนูซื้อที่ตลาดกินบางทีก็ฝาด
เออตลาดมันก็ฝาดเหมือนกันแหละ
ตะวันก็มาเก็บพุทราเขาด้วย
ที่มันก็ฝาด
เอาไปตากแห้งแล้วก็เอาไปเชื่อมค่ะ
อันนี้ยาก็ไม่ค่อยได้ฉีดนะเนี่ย คนก็ไปทำงานเรื่อยไป
เนาะ
เก็บไปก็ทันได้เชื่อมเปล่ามนเอ้ยหลานมันก็จะเชื่อมลงท้องกันหมดแล้วมั้ง
เหยียบพื้น เอาเก็บไป หลานก็จะได้กินเนาะ
รู้ว่าอร่อยกูก็รู้ว่ากูก็รู้ว่า
เนี่ยเต็มเลยค่ะ ข้างบนก็โอ้โหลูกทั้งนั้นเลย เพื่อนดู ดูลูกมัน เป็นแพรเลยค่ะเนี่ยเป็นยวงเลย โอ้
เนี่ยมันมัน
แอบดูเจ้าของเขาเก็บวันนี้ตาเขาไม่อยู่ เขาเก็บอยู่คนเดียว <laughs>
หลายคนนะ
อืม
แต่ยายคนเดียวนี่แหละ
แล้วเมื่อวานนี้ที่เขาสั่งสิบโลได้ไหม
ไม่ได้เลย
เพราะว่าไม่
อยู่นู่นเขาเกลี้ยงเลย
เอาแล้ว
ยี่สิบกิโล
แล้ววันนี้วันนี้ก็เลยเก็บให้เขาด้วยไง
เก็บสงสัยจะเก็บให้ เดี๋ยวถามถามตาดูก่อน เขาเอาตัวไหน
โอ้ต้นนี้ก็เป็นยวงเลย
ตัวนี้ก็โดกเนี่ย ไปดูฝั่งนู้นก็โดกนู่นน่ะท้ายท้ายอยู่น่ะ ท้ายก็โดก
เขาเก็บแต่ข้างนอกในข้างในไม่
อืม
ข้าง
เก็บแล้วมันจะทั่วกันไหม
ข้างในยังมันเก็บแต่รอบนอกแค่นั้นแหละข้างในไม่ได้เก็บมันหรอกเนี่ย
อืม
มันเก็บแต่แถวนี้เนี่ยมันก็เนี่ยจะเก็บไม่รอบเลย
ใครมาไม่รู้
เก็บรอบนู้นแล้วก็มาลวนรอบแล้วก็ได้นะ
เจ๊ เจ๊ใครมาไม่รู้
น้องสาว
อืม เพื่อนดูพุทรา เต็มเลยค่ะ เนี่ย มันหล่นพื้นเต็มเลยอ่ะ อืม เก็บพุทรากัน เก็บพุทรากันค่ะวันนี้ เนี่ยค่ะ
โน่มาเก็บเอาไปที่เยอะแยะอะไรอยู่
เก็บพุทราไปเชื่อมตากแดดเอาไปเชื่อมค่ะ
เออเฮ้ยเก็บผ้าอีกกัน เนี่ยเก็บกับข้าวใช่ส่วนบ้าน
แดงๆเราได้แต่ลูกเขียว
แอบส่องคนเก็บ พุทรา <laughs> เก็บไปกินไป แป๊บเดียวก็ได้เต็มกระสอบละของพี่ ได้ครึ่งเดียวเอง
ของพี่หมดแต่นั่งงงใช้ได้ค่ะ
แอบส่องคนเก็บไปกินไปเลยค่ะเนี่ย
มาเด้อแซบอีหลี
มาเก็บพุทรากันค่ะเก็บไปกินไปเลยเนี่ย
บอกลำไยลูกใหญ่แต่นี่พุทราลูกใหญ่
อร่อย อร่อยค่ะ เก็บไปกินไปกันเลย
บอกใครสั่งซื้อได้โลละสามสิบ
ใครใครจะซื้อสั่งได้นะคะสดๆก็โลละสามสิบเลย เด็ดจากต้นเลยค่ะ สั่งมาที่ แม่ตะวันได้เลยค่ะ เก็บไปกินไปเลยค่ะ มาเก็บกันเนาะเนี่ยค่ะเจ้าของให้เก็บ เก็บเอาไปตาก แดดแล้วก็ไปเชื่อม อืม
แล้วเร็วจากสาวเย็บผ้ามาเป็นสาวเก็บพุทราก่อน
เนี่ย เต็มเลย ใครที่ชมคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เก็บพุทราก่อน แอบส่องคนเก็บพุทรา